สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าว ณวัฒน์ Channel ครับ เช้าวันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนมาดูปลาแดดเดียวครับ ที่ผมทำนะครับ ทำแล้วนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาทอดนะครับ ทอดปลาแดดเดียวกินกันนะครับ มีทั้งปลาดุกนะครับ นี่คือปลาดุก ปลาดุกแล้วก็ปลาช่อนนะครับ ตอนนี้เป็นปลาช่อนนะครับ นี่ครับ ปลาดุก เราจะเลือกไซส์ขนาดพอดีนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แดดเดียวนะครับ เมนูนี้สูตรนี้นะครับ ไม่มีแมลงวันตอมนะครับ ทั้งตอนตากและตอนเก็บนะครับ ไม่มีแมลงวันตอมนะครับ ใช้ได้ดีจริงๆ นะครับ สูตรนี้สะอาดปลอดภัยนะครับทุกคน นี่เราก็ตั้งกระทะนะครับ พอกระทะร้อนได้ที่นะครับ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เราก็รอให้น้ำมันเดือดสักพักนะครับทุกคน เรารอให้กระทะเดือดเต็มที่นะครับทุกคน ให้น้ำมันเดือดเต็มที่ เดี๋ยวเราค่อยใส่ปลาลงไปนะครับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้น มันจะทำให้ปลาอมน้ำมันนะครับ นี่เราได้แล้ว วันนี้ผมจะทอดไม่เยอะนะครับ ผมจะทอดแค่สองตัว เพราะว่าผมกินคนเดียวนะครับ เอาปลาดุกก่อนนะครับ หรือใครต้องการให้มันชิ้นเล็กลงไปนะครับ เราก็สามารถสับแบ่งครึ่งแล้วก็ได้ เป็นชิ้นๆ ก็ได้นะครับ เอาที่เราสะดวกนะครับ จะมีรสชาติหรือว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ กลิ่นหอมละมุนละไมครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ นะครับ กินกับแจ่วบองสุดยอดเลยนะครับเด้อ นี่นะครับ พอสุกแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ สำหรับปลาดุกนะครับ เหลืองกรอบน่าทานครับ แล้วเราก็ปลาช่อนต่อนะครับทุกคน อันนี้อาจจะชิ้นใหญ่อยู่นะครับ ไฟจะอยู่ระดับกลางๆ นะครับ ถ้าไฟแรงเกินไปก็จะทำให้ปลาไหม้นะครับ ไม่สุก นี่ครับ เราก็ต้องดูว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับ ชอบกรอบหรือชอบแบบนุ่มนะครับ เราจะให้สุกแบบไหนก็ตามใจเรานะครับ ไม่ได้มีอะไรตายตัวนะครับ ว่าต้องแค่นี้เท่านี้นะครับ ถ้าเราชอบแบบเกรียมๆ ก็จะให้มันเกรียมๆ ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ นี่ครับ สุกแล้วนะครับ พลิกอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ เนื้อปลาช่อนจะมีความหนานะครับ นะครับ สุกแล้วนะครับ พอออกมาก็จะรสชาติหน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่รสชาติ <laughs> หน้าตาแบบนี้นะครับ เหลืองน่าทานนะครับทุกคน นี่ครับ พอทอดเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ น่าทานไหมครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ นะครับ แจ่วบองด้วยนะครับทุกคน แซ่บมากนะครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากช่องบ่าว ณวัฒน์ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ